ค่ะวันนี้นะคะก็เป็น อีกแผนการหนึ่งที่หลอกแม่ ตอนนี้อยู่บนรถ พี่ชายกับน้องชายแล้วก็แฟนพี่ขึ้นไปบนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ หลอกแม่ว่าตอนนี้ถึงขนส่งจะกลับกำแพงแล้ว เรามาดูกันว่าแผนจะสำเร็จไหม ทุกคนค่ะอากาศมันร้อนมาก แต่ดีที่พี่เปิดกระจกไว้นิดนึง เมื่อไหร่เขาจะกินข้าวเสร็จกันเนี่ย เรามีเสบียง เสบียง ทุกคน มาอุดหนุนเต้าเจี้ยวกันได้นะคนละยี่สิบบาทเอง อร่อยด้วย ทำเองที่บ้านอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้อนมากค่ะ แผนจะสำเร็จไหมไปดูกันเถิด ผ่านไปหลายนาทีก็ยังกินข้าวกันไม่เสร็จ แต่ก็มีคนมานั่งรอดูความเนียนของเขา สุดยอดนะคะ นั่งเนียนๆ อยู่ตรงเปล โอ้โหโอ้โหความเนียน สุดยอดบ้านเรามันสุดยอดปังมากค่ะ โอ้โหไกลเปลอย่างสนุกสนาน แกนี้มันมืดจริงอะ โอ้โหร้องเพลง ทุกคนคะอากาศมันร้อนเกินไปแล้วเราอยากจะออกไปข้างนอกแล้วแต่เราออกไปไม่ได้นู่น อุ้ยออกได้ ไปจะจะออกไปแล้วนะ ไปแล้ว โอ้ย เราไลน์บอกพี่ให้เปิดประตูให้ เรารู้มันถูกกันว่าครั้งนี้มันจะได้อย่างเมื่อกี้ไหม ทุกคนสำเร็จแล้ว คือตอนนั้นนะคะ ทุกคนคะเราออกมาจากรถได้เรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูกันนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่าไปกันเลย
เอา อะ เฮ้ย เอามายังไงอะ
สำเร็จแล้ว เย้
เอามายังไงอะ